บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC เดี๋ยวไปวางมาวะ ไปมา
มาแล้วเราบ้านพักบ้านยังอยู่หั่น ยาตาเราเอาโลดตามสบาย กินก่อนโลด
มาครับ
มาที่เคนที่มัน
สวัสดีครับ
เออ
FC จะดูข้าวคำโต อึ๊บ มา ให้เบิ่ง <laughs> เขาเต็มมือสิรวยไปหน้าเนี่ย
เออ รวยนะ เข้ามือละ 100 กว่าบาทหั่นนะ
บัวเข้าไป อื้อหือ
แต่ว่า 80 ก็รวยอยู่ดอก เงินละ 100 กว่าบาทเอง อยู่ลงทุนแล้วเนี่ย ไม่ได้เงินดอก มีเงินใช้หนี้เพิ่นดอกปีนี้
กินกันคุณตา ผักหลากอะไร อื้อหือ
เอาปลาซื้อยาอยู่ไหนบัดนี้
มือก็จำด้วย
เรียบร้อย
ล้างมือ อื้อหือ บอ ตัวพี่น้อง เขาไหลลึกนะครับผม คืออาหารเสียเข้าไป
ข้าวใหม่นะคะนั่นน่ะ
ไม่บอกแข็งเถอะ
แข็งแล้วเขารายวันเนาะ
นี่ต้องรอข้าวเหนียวน้องคายที คราวนี้ไม่ไหวแล้ว
กินรอก่อน เวลาเจียเขากินอันนี้ เอาปูกับมาเลย เจียเจียเอาเลย ตอนนี้เอาไปเจียด้วยนะ
มีข้าวใหม่ ข้าวเอากินข้าวแข็ง
ยืมออกกินนะนะ มาให้มาเจียไม่กินอะไรวะ
โอ้ย
หมดเลย
เนี่ย
กระพัดตำรวจ กระพัดเหรอ หกเหรอ กระพัด กระพัด
ต่อ
เอาเจ็บเลยอะ กูกินเลิกเลย
วางมาเลย ได้ วางมา อ่ะ ตาจะไม่กิน กินก่อน
มันผักอยู่ มันผักเสี้ยนผักกาดน้อยอยู่ เอาตามสบายโลด
เออ โอ้ ไปแล้ว
อะไรอีกเยอะ เอา โห ไปจะหมด
เจิง เจิง เจิงเลย เจิงเลย โอ้ เจิงอะ เจิงเลย
เจิงอะ
เจิงวะ
พอดีเลย โอ้ เจียมน่ะ งานมึงใหญ่อะ โอ้
จับ เนี่ย
โลดอะ โลดกี่ ซาได้โลดสิ ปอกะว่าอันไปเลยเห็นเนาะ ปอ ปอ เขาความไง ไปอีกกันก็ต้องคนละที่ทุกช่องทางไว้ได้ ลุงแม่งไปท่านเลิกแบะเด้ ไม่ตาเรา มึงไปปีโอ้ย ปีโอ้ย ใช่ไหม ปีโอ้ย จะมาหก
ก็ที่ดีไป
เออ ไม่อีกไว้นะ สมองเลยเป็นก็จะไม่ได้ เออ ตั้งก็ก็โบไม่อีกไว้
คือสิ เออ สิ เออ คือ ทุ่งเลย เออ เนี่ย เออ โอเคครับผมครับ เรียบร้อยครับ ครับ ครับ ตามต่อ รอ รอครับ